ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา แต่ว่าชอบคนที่อยู่ตรงหน้าเรา สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับ Start Today ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับ อยากฟัง YouTube แบบปิดหน้าจอ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มให้เปลืองความจำนะครับ ใครยังไม่รู้สามารถฟังคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ เบื้องต้นอย่างแรกเลยเข้าไปที่แอป Chrome นะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาที่หน้าแรกของตัว YouTube นะครับ ที่ไม่ใช่แอป YouTube นะครับ เป็น m.youtube.com นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกเข้ามาที่จุด3จุดครับ แล้วก็เลือกที่เว็บไซต์นะครับ <laughs> เป็นไรลิ้นพันกัน เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เราอยากฟังคลิปไหนนะครับ ก็ลองเลือกดูเลย ก็เดี๋ยวลองเป็นของผมก็ดูก็ได้นะครับ ค้นหาเป็นช่องของผม หรืออยากเป็นเพลงไหนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ค้นหาได้เลยนะครับ ของผมพิมพ์เป็น Start Today แล้วก็ชื่อผมเอง มา แล้วเราก็ลองมาฟังดูครับ
เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนมีเงินสดจ่ายหายาก พบกันอีกแล้วเพื่อนมีเงินสดจ่าย
เสร็จแล้วเราก็กดหยุดเลยนะครับ แล้วเราลองเลื่อนแถบด้านบนมาดูนะครับ จะมีเมนูเห็นไหมครับ เมนูเล่นแล้วก็เมนูหยุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองปิดหน้าจอดูนะครับ เราลองกดเล่นดูก่อน แล้วกดปิด เห็นไหมครับ มันจะยังดับอยู่ แต่ว่าให้เรากดเปิดเข้ามาใหม่ แล้วเราลองเลื่อนแถบดู หลายรุ่นครับ ถ้าเราเลื่อนมาอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เจอ เนี่ยเลื่อนมาก็ไม่เจอแบบเมื่อกี้ครั้งแรกก่อนที่เราจะปิดหน้าจอเนี่ย เราเลื่อนลงมาแล้วเราจะเจอใช่ไหมครับ แถบด้านล่างนะครับ แถบเตือน แถบการเตือน ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ที่มีเครื่องหมายนะครับ เวลามี LINE มี Facebook หรือว่ามีอะไรเตือนเรามา มันจะอยู่ด้านนี้ ให้เราลองแตะดูครับ แล้วเราลองเลื่อน เห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับ มันจะอยู่ด้านนี้ มันจะแอบอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราลองคลิกใหม่ครับ
สำหรับ Start Today นะครับ ฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจ
เล่นแล้วนะครับ แล้วเราลองปิดหน้าจอดูครับ
เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ โครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาท
เห็นไหมครับ
รายละเอียดเป็น
แค่นี้
วันนี้
ก็สามารถปิดหน้าจอแล้วก็ฟังได้อยู่นะครับ
ผู้ที่จะมีโอกาสนะครับได้รับเงิน 3,000 บาทจากโครงการ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมคิดว่า
ครึ่งเนี่ย
คงไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
จะต้อง สัญชาติไทย
หน้าจอไหน
แต่
รุ่นไหนเนี่ยแล้วใช้งานเนี่ยมีการทำแบบนี้แล้วไม่สามารถทำได้เนี่ย
ม้วน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเปิดใช้งาน
ก็ลองแชร์ข้อมูลที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ทุกท่านอาจจะต้อง
เดี๋ยวผมปิดก่อนเสียงดังเสียงดัง
รีบ ต้องฝึก skill นิ้วแล้วนะครับ
นี่เรากดหยุดได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วเราอยากจะเล่นเราก็เล่นเราก็กดเล่น อยากจะหยุดเราก็กดหยุดได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ